สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ม่อน ยิปซีพยากรณ์นะครับสำหรับวันนี้นะครับก็มาทำคลิปต่อกันนะครับสำหรับคนที่เกิดทั้ง 8 วันนะครับดวงในเดือนของมิถุนายน 2564 นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ถึงคิวของคนที่เกิดวันพุธกลางคืนนะครับดูว่าเป็นอย่างไรนะครับความรักการงานการเงินนะครับโชคลาภต่างๆนะครับก็ยังไงฝากเพื่อนๆกดแชร์กดไลค์กด Subscribe นะครับกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับเวลาที่คลิปลงว่าเพื่อนๆจะได้เข้ามาดูกันด้วยนะครับโอเคเดี๋ยวเราจะใช้ไพ่ชุด Smith Waite Tarot Deck นะเป็นชุดเล็กเหมือนเดิมนะครับในการทำนายนะครับ มาดูนะครับว่าคนที่เกิดวันพุธกลางคืนเดือนมิถุนายน 2564 เป็นอย่างไร 1นะครับ 2 3 4 5 6 7 8 9 10โอเคมาดูนะครับว่าคนที่เกิด ในวันพุธกลางคืนใบแรกเป็นอะไรนะครับ ใบแรกก็เป็นไพ่5ไม้เท้าเลยนะ5ไม้เท้าเนี่ยมันจะค่อนข้างจะบอกถึงความวุ่นวายนะครับความวุ่นวายปัญหาต่างๆนะครับเรื่องการเรื่องงานนะครับเรื่องคนด้วยนะเดี๋ยวเรามาดูนะครับใบที่1เป็น5ไม้เท้า7ดาบ Justice The Tower Hierophant นะครับ9ถ้วย อัศวินเหรียญนะครับ King of Cup 3ไม้เท้าแล้วก็ อัศวินถ้วยนะครับ ครับสำหรับเพื่อนๆนะครับที่เกิดวันพุธกลางคืนในเดือนมิถุนายน 2564 นะไพ่ใบแรกเนี่ยครับขึ้นมาเป็นไพ่5ไม้เท้านะครับเนี่ยจะบอกถึงเรื่องของความวุ่นวายปัญหานะครับเรื่องการเรื่องงานเรื่องคนนะครับการขัดแย้งการแข่งขันการต่อสู้นะครับหรือการเอาชนะนะครับแรงปะทะด้วยนะครับ ต้องระมัดระวังมากๆเลยไพ่ใบแรกค่อนข้างวุ่นวายนะครับมาดูความหมายในด้านการงานสำหรับคนที่เกิดวันพุธกลางคืนนะครับอาจจะมีปัญหากับบริวารหัวหน้าเจ้านายนะครับความขัดแย้งการงานติดขัดมีปัญหาเรื่องของผลประโยชน์นะครับตัวเลขนะครับการเงินนะครับหรือบางท่านก็ อาจจะได้ร่วม ได้ทำงานกับเจ้านายหัวหน้าใหม่ๆหรือเพื่อนฝูง ลูกน้องที่เป็นบริวารใหม่ๆอาจจะมีความขัดแย้งกันได้ให้ระมัดระวังนะครับให้เป็นผู้ฟังมากกว่าที่จะเป็นผู้พูดนะครับระมัดระวังเรื่องของแรงปะทะด้วยนะครับสำหรับการเงินนะครับการเงินของคนที่เกิดวันพุธกลางคืนเนี่ยก็ต้องบอกว่าเป็นไพ่ตกไพ่อัศวินเหรียญนะครับก็เป็นไพ่ของคนที่นิ่งถือเงินเนี่ยคือการเก็บออมประหยัดหรือมัธยัสถ์ดูสถานการณ์การใช้เงิน ค่อนข้างที่จะต้องระมัดระวังหน่อยไม่ถึงขั้นกับแย่แต่เป็นช่วงเวลาที่ต้องคอยเขาเรียกว่าดูรายละเอียดเรื่องของการใช้เงินอย่าใช้เงินอะไรที่มันเกิดจากความ กิเลสความฟุ่มเฟือยนะครับ ในดวงก็มีเกณฑ์เรื่องของการใช้เงินเกี่ยวกับเรื่องของทรัพย์สินเครื่องใช้ไฟฟ้านะครับหรือเป็นการปรับปรุงซ่อมแซมรีโนเวทบ้านช่องนะครับอาจจะมีเกณฑ์เครื่องใช้ไฟฟ้าเสียหายพังซ่อมแซมมีเกณฑ์ใช้เงินกับเรื่องพวกนี้นะครับก็ระมัดระวังเรื่องการใช้เงินด้วยนะครับสุขภาพนะครับสุขภาพของคนที่เกิดวันพุธกลางคืน ก็ต้องระวังเรื่องของพวกกระดูกหัวเข่านะครับฝ่าเท้าการเดินอุบัติเหตุของมีคมนะครับอุบัติเหตุนี่เกิดจากของตกจากที่สูงก็ได้นะครับส่วนในด้านของอาหารการกินก็ระวังท้องผูกท้องเสียอาหารเป็นพิษนะครับระวังอุบัติเหตุด้วยนะครับไพ่ขึ้นมาเป็น The Tower ก็ต้องระวังความสูญเสียความเขาเรียกว่าความไม่ประมาทดีที่สุดนะครับไพ่ The Tower เนี่ยรุนแรงมากๆก็อุบัติเหตุนะครับแต่ถ้าเป็นเบาๆก็ของหายนะครับหรือไม่ก็เครื่องใช้ไฟฟ้าเสียหายพังนะครับบ้าน มีเกณฑ์การชำรุดนะครับก๊อกน้ำห้องครัวห้องน้ำรั่วซึมแตกร้าวนะครับก็ดูนะครับมีเกณฑ์ใช้เงินกับเรื่องพวกนี้นะครับมาดูในด้านของความรักนะครับความรักในคนโสดเนี่ยช่วงนี้ก็ยังไม่ค่อยสมหวังนะครับถึงแม้ว่าจะมีคนเข้ามาแต่ก็อาจจะเจอพวกที่เป็น เจ้าชู้นะครับความลับเยอะนะครับหรือมี ภาวะที่แบบเข้ามาแบบฉาบฉวยไม่ได้จริงจังนะครับก็ต้อง ดูให้ดีในช่วงนี้อาจจะเจอคนที่ friendly เจ้าชู้เข้ามานะครับหรือคนที่มีความลับปกปิดนะอะไรที่มันไม่ค่อยดีชู้สาวต่างๆนะครับอันนี้ก็ต้องระวังนะในด้านของคนที่มีคู่แล้วนะครับ ให้ระวังเรื่องของความสัมพันธ์นะครับค่อนข้างที่จะรุนแรงอาจจะหมายถึงการขัดแย้งคุยกันไม่รู้เรื่องมีปัญหาทะเลาะกันหรือหงุดหงิดหัวใจเกี่ยวกับเรื่องของผลประโยชน์การเงินนะต่างๆนะครับแล้วก็ให้ระวังเรื่องของอบายมุขนะครับ ในการที่เหมือนอยู่ด้วยกันนะครับอาจจะเรื่องของกิเลสอบายมุขต่างๆอาจจะมีผลกระทบความลับการปกปิดต่างๆนะครับอาจจะทำให้เกิดมีปัญหาทะเลาะเบาะแว้งกันได้แนะนำนะครับสำหรับคนที่มีคู่แล้วนะฮะก็ในช่วงเดือนมิถุนายนเนี่ยควรจะพากันเข้าวัดเข้าวานะครับเข้าวัดเข้าวานะครับนั่งสมาธิทำบุญเสริมดวงนะครับไปด้วยกันเลยนะครับจะช่วยให้ความสัมพันธ์ดีขึ้นแน่นแฟ้นมากขึ้นนะครับจิตใจสงบลงนะครับ มาดูในด้านของโชคลาภนะครับโชคลาภของคนที่เกิดวันพุธกลางคืนนะครับยังไม่ค่อยโดดเด่นมากนักนะฮะตำแหน่งของพระภูมิเจ้าที่อาจจะต้องมีการทำบุญเลี้ยงเจ้าที่นะครับอาหารคาวหวานต่างๆนะครับควรจะต้องทำบุญเสริม พลังให้กับเจ้าที่เจ้าทางพระภูมิเทวาสักนิดหนึ่งนะครับแล้วก็คนที่เกิดวันพุธกลางคืนเนี่ยก็อาจจะต้อง เขาเรียกว่ามีความเกี่ยวข้องนะครับกับเรื่องของกฎหมายนะครับคดีความทหารตำรวจนะครับหรือความยุติธรรมความถูกต้องนะครับแล้วก็คำสัญญาอันนี้จะมีโอกาสที่จะเกี่ยวข้อง ในช่วงเดือนนี้ด้วยนะครับต้องระมัดระวังแต่ก็จะมีคนเข้ามาช่วยนะอาจจะเป็นลักษณะของคนที่ ผิวขาวนะครับร่างใหญ่หน่อยนะครับแล้วก็ เขาเรียกว่าเข้ามาช่วยแก้ปัญหานะครับหรือให้คำปรึกษาช่วยเหลือที่จะทำให้มันผ่านพ้นไปได้นะครับ ในดวงมีไพ่ King of Cup ด้วยก็ตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้นะครับอยู่ที่ไหนก็มีคนเอ็นดูช่วยเหลือนะครับไปที่ไหนก็มีกัลยาณมิตรนะครับที่จะช่วยเหลือกันได้อันนี้ก็ถือว่าดีนะครับมาดูเลขเด่นนะครับสำหรับคนที่ เกิดวันพุธกลางคืนนะถึงดวงจะไม่ค่อยมีโชคนักแต่ก็มีเลขเด่นอยู่ในไพ่ให้ดูเป็นไปตามแนวทางเฉยๆนะครับเลขเด่นๆของเขาก็จะมี 5 7 5 9 5 1 7 1 5 3 6 1 6 5 6 9 นะครับ ผลโดยรวมแล้วเนี่ย คนที่เกิดวันพุธกลางคืนนะครับในเดือนมิถุนายน 2564 นะครับการงานค่อนข้างวุ่นวายนะครับทั้งเรื่องคนทั้งเรื่องของการเริ่มต้น งานใหม่ๆหรือแม้กระทั่ง partner คนที่ทำงานด้วยคนที่ร่วมงานด้วยนะครับอันนี้ก็ต้องระวังความขัดแย้งนะครับแล้วก็ การเงินเนี่ยมีเกณฑ์การใช้เงินนะครับกับยานพาหนะกับเครื่องใช้ไฟฟ้าการซ่อมแซม renovate บ้านต่างๆนะครับส่วนเรื่องของพระภูมิเทวาเจ้าที่ก็ควรที่จะต้องมีการจัดเลี้ยงอาหารคาวหวานจุดธูปไหว้นะครับเจ้าที่เจ้าทางเสริมดวงสักนิดหนึ่งนะครับหมั่นทำบุญเข้าวัดเข้าวาไปกันพร้อมกันเลยสำหรับคนที่มีคู่แล้วมีแฟนแล้วก็พากันไปเข้าวัดเข้าวานะครับมีผลส่งให้จิตใจสงบร่มเย็นมากขึ้นนะครับแล้วก็ ในด้านของความรักนะครับคนที่เกิดวันพุธกลางคืนเนี่ยในเดือนนี้มันจะมีเรื่องของความรักเข้ามาแหละนะครับแต่ว่ามันเป็นรักฉาบฉวยรักที่มันไม่ค่อยยั่งยืนแล้วก็เจอคนเจ้าชู้ความลับเยอะเพราะฉะนั้นตรงนี้คุณเองก็ต้องระมัดระวังด้วยสุขภาพระวังเดินเตะนู่นเตะนี่มีปัญหาเลือดตกยางออกนะครับเล็กๆน้อยๆนะครับอันนี้ระมัดระวังไว้นิดนึงพลังดวงเนี่ยนะมันก็อยู่ในระดับกลางๆนะครับก็ค่อยๆแก้กันไปนะครับสำหรับคนที่เกิดวันพุธกลางคืนเนาะและนี่ก็คือความหมายของคนที่เกิดวันพุธกลางคืนนะครับแล้วก็ยังไงฝากเพื่อนๆกดแชร์กดไลค์กด Subscribe กดติดตามนะครับกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยเวลาที่มีคลิปลงเพื่อนๆจะได้เข้ามาดูกันนะฮะเดี๋ยวเรามาดูกันคลิปต่อไปนะสำหรับคนที่เกิดวันพฤหัสนะครับสำหรับคลิปนี้ใช้เวลาประมาณเท่านี้ครับขอบคุณเพื่อนๆนะครับที่เข้ามาติดตามนะครับแล้วเจอกันใหม่นะครับคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้นะครับ สวัสดีครับ